ศุกลวัฒน์เปิดใจครั้งแรกหลังจบรัก 9 ปีเบลล่า ราณี แต่ตอนนี้ move on แล้ว จบความสัมพันธ์ 9 ปี พร้อมเดินหน้าใช้ชีวิตต่อด้วยกันทั้งคู่สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่า ราณี ล่าสุดฝ่ายชายนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรามีการคุยกันมาสักพักแล้ว ในเรื่องทั้งหมดที่เราปรับสถานะเหลือแค่พี่น้อง เราได้มีความหวังดีต่อกัน ทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดี เราไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยมีเรื่องมือที่สาม แต่มันจะมีมุมมองบางอย่างที่เราอยู่ในสถานะที่เป็นพี่น้องกันน่าจะดีกว่า มีเหตุและผลคุยกันตลอด ทุกอย่างมันคือการที่เราคุยกันมาตลอด เราไม่ได้ปุ๊บปั๊บปรับเลย มันคือการตกลงร่วมกัน คือเราคุยกันตลอด เราเข้าใจกันและแฮปปี้ที่เป็นแบบนี้ เราไม่เสียดาย และการที่เราได้เรียนรู้ต่างคนต่างได้แลกเปลี่ยนความคิด ปรับความเข้าใจ 9 ปี คือดีที่สุดแล้ว แต่อนาคตไม่รู้เลย เราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้ว ไม่มีเรื่องมือที่สาม อย่าไปโยง อย่าไปทำร้ายคนอื่น ก็ไม่เข้าใจทำไมโยงไปแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อคนอื่น ทำให้เขาเสียชื่อเสียง เลิกทำเถอะครับ ตอนนี้โสดแล้วจะทำอะไรก็ได้ ทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้ว Move on คือการที่เราไม่ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ หรือว่าเราเดินต่อไปไม่ได้ ทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้า ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ค่อยๆดูไป ตอนนี้มีคุยๆอยู่ ในวงการไม่มีครับ ตรงนี้ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ